โอเคครับ จากที่ครูไปนอนพักมาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ ก็ก็ดีขึ้นนะ แล้วก็ไปกินยามา สองเม็ด ไม่ไหวแล้ว เพราะครั้งแรกเนี่ย ไม่อยากกินยาไง เพราะว่ากลัวว่าจะมาอัดวิดีโอเราไม่ได้ เพราะมันง่วงไง แต่นี่มันมันไม่ไหวแล้ว ก็เลยว่าเออเราเราติวแค่อีกสามหัวข้อย่อยละ ก็เรียนเสร็จก็น่าจะเข้านอนเลยนะครับ <laughs> นี่ก็ ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะ อ่ะ มาหัวข้อต่อมานะครับ ก็คือการ determinant นะ determinant นะ determinant ถ้ากูเขียนผิดหรืออธิบายไม่เข้าใจก็ มันมาจากผลข้างเคียงนะลูกนะ คือการกินยานะครับ แล้วก็เป็นไข้ นะครับนะนะ เขาบอกว่าการ determinant นะครับ determinant นะครับ เป็น เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชัน ที่มี โดเมน นะครับ เป็น เซตนะครับ ของ เมทริกซ์ เมทริกซ์จัตุรัส และ มี range เป็น เซต ของจำนวนจริง เซตของจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นนะครับ d determinant ของ เมทริกซ์ A เมทริกซ์ A เขียนแทนด้วย สามารถเขียนแทนด้วยเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะ ขีดสองข้างนะครับ มี A อยู่ตรงกลางนะครับ หรือ เขียนว่า det A หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ det ใส่วงเล็บให้มันหน่อย ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการเขียนสัญลักษณ์ ทีนี้บางคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว แล้ว ไอ้ det A มันคืออะไรกันเนี่ยเออ นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนอ่ะ ถ้าครูกำหนดให้ A นะครับ มีเป็นเมทริกซ์ห้าก็คือเป็นเมทริกซ์หนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นจะได้ det A นะครับ มีค่าเท่ากับห้าก็คือเราออกมาได้เลย ในกรณีของการหาค่า det นะครับ ถ้า B ครูกำหนดให้มีค่าเป็น ลบสอง จะได้ det B นะครับ มีค่าเท่ากับลบสองเลย ก็คือเอาค่าออกมาได้เลยนะแต่ในกรณีที่มันไม่ใช่ หนึ่งคูณหนึ่งนะ มาดู ถ้าครูกำหนดให้ อันนี้ครูกำหนดให้ใช่ไหมอันแรก อันนี้ตัวอย่างแรกอันที่สองนะครับ ถ้าครูกำหนดให้ C เนี่ยมีค่าเท่ากับ A B C แล้วก็ D อ่านะครับ จะได้ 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 det C เนี่ยมีค่าเท่ากับ ก็คือเอา A ไปคูณ D อ่า A ไปคูณกับ D ลบกับ C คูณกับ B ก็คือพูดง่ายๆคือถ้า เอาคูณลงลบกับคูณขึ้นอ่าเมื่อกี้ A A D คูณลงใช่ไหม ไปลบกับคูณขึ้น อันที่มาดูในอีกลักษณะหนึ่งอ่ะอย่างเช่นนะลองดูเป็นจำนวนเต็มหน่อย นะครับ ครูอาจจะกำหนดให้ เมทริกซ์ D มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ประกัน ง่ายๆนะครับ ดังนั้น จะได้ว่า det D หรือเขียนเป็น D แล้วใส่เครื่องหมายขีด ตรงตรงข้างแล้วก็ได้นะครับหรือจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่วงเล็บก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ มีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของเอาไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะครูพูดผิดนะคือขีดเส้นตรงให้มันก่อนก็เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่อ่า เราเอาคูณลงอ่ะ คูณลงก็จากหนึ่งคูณสี่ก็มีค่าเท่ากับสี่อ่า คูณขึ้นก็คือสามคูณสองก็จะมีค่าเท่ากับหกดังนั้น det d นะครับจะมีค่าเท่ากับ สี่ ก็คือคูณลงล่างลบกับคูณขึ้นบนก็คือหกดังนั้น det d จะมีค่าเท่ากับลบสองอ่ะอันนี้ในกรณีที่เป็น มิติ สองคูณสองมีขนาดเท่ากับสองคูณสองแล้วถ้ามันเป็นมิติขนาดอื่น มาลองดูกันนะครับ มิติสามคูณสามดูนะครับ ครูกำหนดให้ e นะมีค่าเท่ากับเมทริกซ์นะครับที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สอง สอง สองกัน เพื่อความ ไม่ยาก <laughs> ให้มันง่ายนิดนึงอ๋อไม่ได้สิเดี๋ยวมันจะเป็นศูนย์นะ ถ้ายังไงก็ได้ นะลองดูกัน ดังนั้น ครูเขียนอีกแบบนึงนะ det e จะมีค่าเท่ากับ ใส่เครื่องหมายไปก่อน หนึ่ง สาม สอง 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 สาม หนึ่ง สอง สมบูรณ์แต่ในกรณีที่เป็นสามคูณสามเนี่ย ก็จะต้องใส่นำหลักที่หนึ่งเนี่ยมาใส่ต่อท้ายนะครับ เมื่อนำหลักที่หนึ่งมาใส่ต่อท้ายเสร็จแล้วก็นำหลักที่สองมาใส่ต่อท้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือสอง สอง สอง แล้วเราก็อาจจะคูณขึ้นหรือคูณลงก่อนก็ได้อะคูณขึ้นเราคูณขึ้นก่อนนะ สองคูณสองคูณสาม สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สองคูณหนึ่งคูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสองและสองคูณสามคูณสองก็มีค่าเท่ากับสิบสองเหมือนเดิมอ่า ต่อไปอ่าคูณลงคูณลงกับสีชมพูแล้วกัน สองคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับสี่อ่า สองคูณสองก็จะมีค่าเท่ากับสี่อ่า สามคูณสามคูณสอง สาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปดอ่ะ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าให้ นำคูณล่างลบกับคูณบนเอ้าเป็นยังไงมาดูกันเอาคูณล่างมาบวกกันก่อนครับสี่บวกสี่ บวกแปด ลบกับ คูณบนก็คือสิบสอง บวกสองบวกสิบสองใช่ไหมก็จะมีค่าเท่ากับ สี่บวกสี่บวกสิบแปดตรงนี้เป็นลบสิบสอง ลบสองลบสิบสองก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ สิบสอง อ่ะเอาง่ายๆก่อนนะ อืม สิบสอง ลบยังไงดี <laughs> เอาสิบสองลบกับสิบแปดนะครูจะเบลอๆนะเพราะว่าเป็นไข้ สิบสองลบอ่าแปดสิบแปดลบกับสิบสองก็จะเหลือเป็น เป็นอะไรเป็นหกดังนั้นหกบวกสี่บวกสี่ ก็จะเป็นสิบสี่ดังนั้นสิบสี่ลบกับสิบสองก็ จะเหลือสองแล้ว งงไหมวะอันนี้หกนะครับหกไปบวกกับ สี่บวกกับสี่ก็จะเป็นสิบสี่ใช่ไหมสิบสี่ตรงนี้ก็เป็นลบสิบสี่อ่า ก็จะเป็นศูนย์พอดีนะครับดังนั้นจะได้ว่า det E มีค่าเท่ากับศูนย์ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นสี่คูณสี่ ห้าคูณห้า หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ดก็จะไม่ใช้วิธีนี้ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งข้อสอบเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการหา det นะ ทีนี้ตัวที่ ต่อไปนะครับที่เราจะมาต่อกันก็คือ minor ครับ minor นี้จะสับสนนิดหนึ่ง det ว่าสับสนแล้ว minor สับสนกว่าครับ <laughs> อ่า minor ครับอ่ามา minor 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 อ่ามา รู้ในเกี่ยวกับนิยามก่อนนะก็บอกว่า กำหนดให้ กำหนดให้ อ่า A มีค่าเท่ากับ A I J อ่า ที่มีขนาดเป็น n คูณ n นะลูกนะ และ ให้ minor I J เนี่ย เป็น เมทริกซ์ ที่ เกิดจาก การ ตัด แถว ที่ เกิดจาก ที่เกิดจาก เอาขอโทษนะครูเขียนซับซ้อนนะเกิดจากการตัดแถวที่ ที่ I แถวที่ I และ หลัก ที่ J ของเมทริกซ์ A ออก และ เรียก det เอ็ม จี หรือว่า determinant ของ M I J นะว่า minor โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ไม่อีกไปแล้ว <laughs> minor นะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับ ที่เขาเขียนว่า M I N O R นะครับ minor นะครับ ของ A I J นะนั่นคืออ่าอย่างเช่นนะกำหนดให้อ่าอ่า A เนี่ยมีค่าเท่ากับ A หนึ่งหนึ่ง A หนึ่งสอง A หนึ่งสาม อ่า A สองหนึ่ง A สองสอง A สองสาม A สามหนึ่ง A สามสอง แล้วก็ A สามสาม กำหนดให้เมทริกซ์เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับเราจะได้ว่า minor ของ A หนึ่งหนึ่ง หรือถ้าเราพูดง่ายๆก่อนนะครับ ว่า minor ของ A หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็คือ minor ของตัวเนี้ยอ่ะครูขอใช้ปากกา minor ของ A หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ det ของ minor ij ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยวิธีการก็คือเรา minor ของอ่ะเขียนเต็มๆก่อนนะ minor ของ A หนึ่งหนึ่ง อ่ะจะมีค่าเท่ากับ det M หนึ่งหนึ่ง อ่ะหรือถ้าเขียนอีกแบบก็คือ det M หนึ่งหนึ่ง นะ ประมาณนี้นะนะครับ จะเขียนได้เป็นค่าสมอ่าไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะ <laughs> หรือตัวที A หนึ่งหนึ่ง A หนึ่งสอง A หนึ่งสาม A สองหนึ่ง A สองสอง A สองสาม A สามหนึ่ง A สามสอง A สามสาม อ่ะใส่ไป ซึ่งเขาบอกว่า minor ของ A หนึ่งหนึ่ง หรือ det ของ M หนึ่งหนึ่ง เนี่ย จะต้องนะครับบอกว่าเป็นเมทริกซ์ที่เกิดจากการตัดแถวที่ i และหลักที่ j อันนี้คือต้องตัดแถวที่หนึ่งใช่ไหมเพราะมัน M หนึ่งหนึ่ง แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งก็คือตัดแถวที่หนึ่งออก แล้วก็ตัดหลักที่หนึ่งออกเพราะมันบอก M หนึ่งหนึ่ง อ่าก็จะได้อ่า minor ของ A หนึ่งหนึ่ง หรือ det M หนึ่งหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ A สองสอง A สองสาม A สามสอง และ A สามสาม ก็จะเหลือแค่สี่ตัว เพราะเราตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งออกไปแล้ว นะดังนั้นเราก็นำค่านะครับ คงตัวตรงนี้ไปคูณกัน ก็จะได้ minor ของ A หนึ่งหนึ่ง ออกมา หรือ det ของ M หนึ่งหนึ่ง นะครับ กลับมาที่สองมาดูที่สอง ลองหา minor ของ A หนึ่งสอง ดู A หนึ่งสอง ก็คือจะมีค่าเท่ากับ det ของ M หนึ่งสอง นั่นเองนะ M หนึ่งสอง นะครับ เราก็แค่ยังไง เขียนไปเต็มๆก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ A หนึ่งหนึ่ง A หนึ่งสอง A หนึ่งสาม A สองหนึ่ง A สองสอง A สองสาม A สามหนึ่ง A สามสอง แล้วก็ A สามสาม ตัดแถวที่หนึ่งออก กับตัดหลักที่สองออกก็จะเหลือแค่ อ่า A สองหนึ่งนะ A สองสาม A สามหนึ่ง แล้วก็ A สามสาม ก็ไปคูณกันแล้วก็จะค่าเด็ดออกมา ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ทุกตัว อันนี้ครูเขียนยกตัวอย่างให้ประมาณสามตัวใช่ไหมทีนี้มันจะมี A อะไรอีก A หนึ่งสาม อ่า minor ของ A สองหนึ่ง A สองสอง A สองสาม minor ของ A สามหนึ่ง minor ของ A สามสอง และ minor ของ A สามสามสาม ก็คือมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับในหนึ่งเมทริกซ์นะครับ ดังนั้น ถ้าเขาให้หาทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องหาทั้งหมด แต่ถ้าเขาให้หาแค่บางตำแหน่งเราก็หาแค่เฉพาะตำแหน่งที่เขาให้หานะครับ อ่าทีนี้เรามาดู ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวแปรนะครับ ที่ครูแทนให้ ตัวอย่างให้อ่ะทีนี้เรามา ลองดูตัวอย่าง อันนี้สิ ถ้าถ้าครูกำหนดให้ A มีค่าเท่ากับ ลบสองหนึ่งสาม ลบหนึ่ง ศูนย์สี่ ห้า ลบสี่แล้วก็ หกอ่านี่คือ det A ทีนี้ เราก็ต้องหาเราลองหา minor ให้ครบทุกตัวใช่ไหมก็คือ minor ของ A หนึ่งหนึ่ง ก็คือลบสองงั้นเราก็ สั้นๆง่ายๆเลยก็คือ minor หนึ่งหนึ่ง det ของ minor หนึ่งหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับอ่ะใส่ค่าสมบูรณ์ลบสองหนึ่งสาม ลบหนึ่งศูนย์สี่ตรงนี้อย่าลอกให้ผิดนะครับห้าลบสี่หกถ้าลอกโจทย์ผิดตอนต้นก็คือจบนะครับ เออผิดตัวเดียวนี่คือจบเลยนะ ทีนี้หนึ่งหนึ่งก็ต้องตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งออกอ่ะตัดแถวที่หนึ่งออกตัดหลักที่หนึ่งออก ก็จะมีค่า เท่ากับ ศูนย์ สี่ ลบสี่ แล้วก็หกอ่าดังนั้นเราหา det ที่คูณขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสิบหกอ่าคูณลงก็มีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้น เอาอันล่างลบกับค่าอันบนอ่าก็คือลบลบสิบหก ก็จะมีค่าเท่ากับสิบหกอ่าอันนี้ก็คือ minor หนึ่งหนึ่ง det ของ minor หนึ่งหนึ่ง ก็คือ minor minor <laughs> ของ A หนึ่งหนึ่ง ก็คือตำแหน่งหลักที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับหรือถ้าเราสรุปง่ายๆเลยก็คือ det minor หนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับต่อไปถ้าเป็น กูขอสุ่มยกตัวอย่างสักสองสามตัวนะแต่ไม่ทุกตัวนะ จริงๆมันต้องมีแบบ minor หนึ่งหนึ่ง minor หนึ่งสอง minor หนึ่งสาม minor หนึ่งสองหนึ่งสองสองสองสาม minor สามหนึ่งสามสองสามสามเดี๋ยวกูขอยกตัวอย่างสักสามตัวอย่างนะอย่างเช่น minor สองสามอย่างเงี้ย อาจจะมีค่าเท่ากับเขียนลอกมาทั้งหมดก่อนลบสอง หนึ่งสาม ลบหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ ห้าลบสี่ แล้วก็หก minor สองสามแปลว่าเราต้องตัดแถวที่สองออก ตัดหลักที่สามออก ก็จะได้เป็น ลบสองหนึ่ง ห้า ลบสี่อ่า คูณขึ้น เป็นห้าคูณลงเป็นแปด จะมีค่าเท่ากับ ล่างลบบนนะก็คือแปดลบห้าจะมีค่าเท่ากับ สามดังนั้น minor ของ A สองสามหรือ det M สองสาม อ่ะ det minor M M minor det minor สองสามจะมีค่าเท่ากับสามนั่นเอง อ่ะอีกสักอันหนึ่งนะครับ อ่า det ของ minor หนึ่ง สามหนึ่งดีกว่า อ่า เอาสามสองก็ได้ เออ สามสอง จะมีค่าเท่ากับ อ่าใส่มาทั้งหมดก่อน ลบสองหนึ่งสามลบหนึ่งศูนย์สี่ ห้าลบสี่หก ตัดแถวที่สามออกตัดหลักที่สองออกอ่าก็จะได้เป็น ค่าสมบูรณ์ของลบสองสามลบหนึ่งสี่ คูณขึ้นเป็นลบสามคูณลงเป็น ลบแปดก็จะได้เป็น ล่างลบบนอ่าก็จะมีค่าเท่ากับ ลบห้า ประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นก็ทำในลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือตัดตามแถวกับหลักที่ มันให้มาเลยตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปส่วนในของ cofactor det อ่า minor แล้วก็ cofactor เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันจะสัมพันธ์กันยังไง อ่า อ่าอ่ามา cofactor นะครับสุดท้ายแล้วล่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วแหละ นะ cofactor Cofactor อ่า cofactor อ่าเขียนนิยามไว้ก่อนความหมายก่อนว่ากำหนดให้ A อ่ามีค่าเท่ากับ A I J อ่าโดยที่มีมิติเป็น n คูณ n ก็คือต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัส ตอนนี้ครูขออนุญาตนั่งไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันเมื่อยมากอ่ะมาต่อมาต่อกันนะเป็นเมทริกซ์ n คูณ n นะครับ และให้ และให้นะครับ cofactor ของ A I J นะครับ ของ A เนี่ย ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ C I J นะนะครับ หมายถึง หมายถึง ผลคูณ ระหว่างค่าสมบูรณ์อ๋อไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะ เดตของ M I J นะและลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คือยังไง เอ้ยรอบนี้ครูขอยกตัวอย่างนะครับ เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองพอนะ ของสามคูณสามก็ลักษณะที่คล้ายกันนะครับ คล้ายๆกัน ก็แค่เอาไปคูณขึ้นคูณลงกันก่อนอ่ะมาดูตัวอย่างอ่ะตัวอย่าง ครูกำหนดให้ A เนี่ยมีค่าเท่ากับเมทริกซ์หนึ่งลบสองสามแล้วก็สี่อ่าดังนั้นข้อนี้อ่ะหา minor ของ A หนึ่งหนึ่งก่อน หรือถ้าพูดง่ายๆก็คืออ่า det ของ M หนึ่งหนึ่งอ่าจะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของอ่าไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะครูชอบพูดผิดตลอดอ่า det ของหนึ่งลบสองสามแล้วก็สี่อ่าตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งออกก็จะเหลือเป็นสี่ก็ตอบสี่ได้เลยอ่าสี่ได้เลย ทีนี้ค่าของ สี่ หนึ่งหนึ่ง หรือ cofactor หนึ่งหนึ่ง ค่าของ cofactor หนึ่ง หนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ค่าเท่ากับเมื่อกี้เขาบอกแล้วใช่ไหมว่า minor det อ่ะ โอ้ย det นะของ minor หนึ่ง หนึ่งเนี่ย คูณกับลบหนึ่ง sorry <laughs> ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ก็คือจำนวนแถวคูณด้วยจำนวนหลักอ่า อันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่ง บวกกับหนึ่งอ่า ก็จะได้เป็น minor m หนึ่ง สี่เมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสี่คูณกับ ลบหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งก็คือยกกำลังสองก็คือคูณกับหนึ่งนั่นเองก็จะมีค่าเท่ากับสี่ ต่อไป นะ det ของ minor หนึ่ง สอง จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของหนึ่งลบสอง สามแล้วก็สี่ จะมีค่าเท่ากับ ตัด แถวที่ หนึ่งหลักที่สองออกก็จะได้เป็น สาม อ่าดังนั้น เรามาหา cofactor หนึ่ง สองกันก็จะได้เป็นอ่า det m หนึ่ง สองคูณกับ ลบหนึ่งยกกำลัง หนึ่งบวกสองใช่ไหมวันนี้มันหนึ่งบวกสองมันหนึ่งสองไงมันห้อยหนึ่งสองก็หนึ่งบวกสองมาคูณกัน ก็จะได้เป็น สามคูณกับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองก็คือยกกำลังสามก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นลบสาม นะ ต่อไปยังมีอีก สองตัวนะก็คือนะ เอามาอีกหน้าแล้วกันนะครับ det ของ m สอง หนึ่งนะจะมีค่าเท่ากับ อ่ะลบจุดลงมาก่อนก็จะเป็น โอ้ตัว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  หนึ่งลบสอง สามกับสี่อ่า ก็ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งออกก็จะได้เป็น ลบสอง อ่า ดังนั้น cofactor หนึ่งหนึ่งโอ้ย sorry หนึ่งสอง เนี่ยมัน เริ่มไปละสมองเริ่มไปละ หนึ่งสองจะมีค่าเท่ากับ minor อ่ะสองหนึ่งนะ minor สองหนึ่งสองหนึ่งก็คือ ลบสองอ่ะอันนี้เราทำมาแล้วสองข้อแล้วน่าจะเข้าใจแล้วนะ อ่าลบสอง คูณกับลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งอ่าเท่ากับ ลบสองคูณกับลบหนึ่งใช่ไหมเพราะยกกำลังเป็นจำนวนคี่ก็จะได้เป็น สองอ่า cofactor สองหนึ่งก็จะเป็นสอง ต่อไปตัวสุดท้าย นะครับก็คือ minor สอง สอง จะมีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของหนึ่ง ลบสอง สาม สี่ ห้า ตัดแถวที่สองหลักที่สองออกก็จะเหลือเป็น หนึ่งอ่าดังนั้น cofactor สอง สองจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณกับลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสองจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณกับหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของ cofactor ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอ่า อ่า เราจึงสรุปได้ว่า cofactor ที่มีขนาดเป็นสองคูณสองนะครับเมื่อกี้ที่เราหาได้นะครับหรืออาจจะไม่เขียนระบุมิติก็ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า cofactor สี่ หนึ่ง หนึ่งก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้ เท่าไหร่ เท่าไหร่ สี่อันนี้สี่นะครับ สี่ สี่ หนึ่ง สองก็ลบสามนะครับ สี่ สอง หนึ่งก็สองแล้วก็ สี่ สอง สองก็เท่ากับหนึ่งนะครับประมาณนี้ถ้า อันนี้เราหากี่ตัวสี่ตัวหา cofactor สี่หา minor หา minor ก่อนสี่แล้วหา cofactor อีกสี่ก็รวมเป็นแปดแต่ถ้าว่าเป็นมิติ สามคูณสามเราก็ต้องหา minor เก้าก่อน แล้วก็ไปหา cofactor อีกเก้าแล้วถึงจะได้เป็น cofactor ทั้งหมดนะครับ ก็เยอะนะครับไม่ได้เยอะมาก นะครับก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับอันนี้ก็เรื่องที่ครูสอนก็พื้นฐานของเมทริกซ์เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ เมทริกซ์นะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือพีชคณิตเชิงเส้นนะครับ ก็คือการนำจำนวนนะครับมาเขียนในรูปของเมทริกซ์ อยู่ในรูปของแถวและหลักนะครับ ก็สำหรับการสอนเมทริกซ์ก็ มีประมาณนี้นะนี่ครูก็มาเพิ่มประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ แล้วก็สวัสดีครับ